พี่ก็แต่งงานกับพี่แก้วดิ ระวังเถอะ หมาจะฆ่าไปแดก
เมื่อไหร่มึงจะเลิกโง่สักทีวะ มึงก็รู้ว่าแนนเขาไม่ได้ชอบมึง
อยากได้นักใช่ไหม ถ้าอยากได้ก็เอาเลย
กูว่ากูจะจีบเมย์ว่ะ
หนูชื่อหวาน จีบหนูด้วยนะพี่ หนูขอเบอร์ได้ปะ
พ่อแม่ส่งมาเรียนนะจ๊ะ ไม่ใช่มาหาผัว
ติดตามชมซีรีส์สูตรรักพลิกล็อคทุกวันเสาร์เวลา4 ทุ่มทางช่อง Media Channel สนับสนุนโดย ยาสีฟันซิสเทม มาเครื่องสำอางเมเบลีนนิวยอร์ก